สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Epson นะครับ ตัวนี้จะเป็น Epson L Series นะครับ เป็น L สามหนึ่ง ห้าศูนย์ นะครับผม นี่นะครับผม L สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ บอกว่าสีปริ้นไม่ออกนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับ ส่วนมากใช้แค่ดำนะครับผม ก่อนที่เราจะทำการซ่อมหรือทำการล้างหัวพิมพ์นะครับผมทุกครั้งเราต้องเปิดเครื่องแล้วก็ test ก่อนนะครับ test ทุกครั้งก่อนที่เราจะแกะหรือจะถอดนะครับผม เพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่รู้นะครับ ว่าอาการเครื่องมันมันมีอาการอะไรมาบ้างนะครับผม ถ้าเราไม่เปิดเช็คแล้วเราแกะเลยนะครับผมมันจะมีปัญหานะครับผมสำหรับอ่า สมาชิกที่เริ่มซ่อมเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นใหม่ๆนะครับผมก็เราก็ต้องเช็คอาการดูก่อนนะฮะ เพราะถ้าเปิดมามันไม่ error อย่างนี้ก็เครื่องก็ปกตินะครับผมไม่ยังไม่งั้นเรามาแกะเสร็จเราประกอบเข้าไปมัน error เราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมัน error อะไรนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองสั่ง print test นะครับ ผ่านตัวคอมก่อนนะครับผมว่า สีไหนที่มันมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบการพิมพ์ก่อนนะครับผม นี่นะครับผม สีไม่ออกนะครับผม เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมหนึ่งครั้งนะครับ โดยการสั่งแบบพิเศษนะครับ ก่อนที่เราจะแกะเครื่องเราก็ต้องสั่งล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผมผมจะ คลิกขวาที่เครื่องปริ้นนะครับผมเห็นไหมฮะแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับผม printing preference นะครับผม นะฮะแล้วก็ต้องมาบำรุงรักษานะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มาการล้างหมึกตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปเฟืองนะครับผม นะ แล้วก็กดถัดไปนะครับผม เรามันก็จะถามนะครับว่าหมึกมันเพียงพอหรือเปล่านะครับ เราก็ติ๊กนะครับผมเราก็ติ๊กนะครับผมขั้นตอนนี้มันจะล้างได้นะครับผมระยะห่าง สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมล้างได้หนึ่งครั้งนะครับผม กดถัดไปนะครับผม แล้วกดเริ่มเริ่มนะครับผม การล้างหัวพิมพ์นะครับผมผมไม่แนะนำให้ล้างเกินสองครั้งติดต่อกันนะครับผมเพราะว่าหนึ่งนะครับจะทำให้หมึกมันจ่ายลงหัวพิมพ์ไม่ทันนะครับผมสองอาจจะถ้าล้างเยอะอาจจะทำให้หัวพิมพ์มันร้อนแล้วหัวพิมพ์มันมีปัญหาได้นะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณสักห้านาทีนะครับผมแล้วหลังจากที่ล้างเสร็จนะครับเห็นไหมครับผมเครื่องมันทำการล้างอยู่นะเดี๋ยวหลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวเรามา test ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าล้างขั้นตอนนี้ไม่ได้เราอาจจะต้องถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างข้างนอกนะครับผม อ่าเดี๋ยวรอให้เครื่องล้างเสร็จแล้วเรามา test หัวไปพร้อมกันแล้วกันนะครับผม หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมแล้วใช่ไหมครับผมคราวนี้นะครับผมเราก็มา test ดูนะครับหลังจากที่เราล้างเสร็จมันก็จะให้เราเสร็จสิ้นนะครับผมตอบเสร็จสิ้นแล้วก็เราก็มาทดสอบการพิมพ์ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองปริ้นดูนะครับผมพิมพ์ดูนะครับว่า เราล้างหัวพิมพ์ไปแล้วเนี่ยสีมันจะออกหรือเปล่านะครับผม นะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับผม นะครับจากเดิมที่เราเทสตอนแรกก่อนที่ยังไม่ล้างหัวพิมพ์นะครับสีมันไม่ออกเห็นไหมครับผมนี่ มันไม่ชัดนะครับผมเดี๋ยวเอาเทสใหม่อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับผม หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมแล้วใช่ไหมครับหัวพิมพ์ก็ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมครับผม นี่ครับขั้นตอนนี้ง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับเพื่อนสมาชิกก็สามารถทำเองได้นะครับผมคือถ้าเราใช้ประจำอยู่แล้วเนี่ยโอกาสหัวพิมพ์จะตันเนี่ยก็น้อยมากนะครับเราก็สามารถสั่งล้างผ่านคอมได้นะครับผมถ้าล้างผ่านคอมนะครับแบบนี้ไม่หายเราก็ต้องถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ขอขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีครับ